สวัสดี วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคย กับรายการธรรมะเดลิเวอรี่เล่าไปเรื่อย วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับที่มาของเพลงธรณีกรรแสง หลายคนก็อยากรู้ว่ามันมายังไง ใครเป็นคนประพันธ์ ใครเป็นคนแต่ง ก็เคยได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่ฟังตาม YouTube เรื่องกฎแห่งกรรม เสียงอ่านของสุทัศน์สาอ่อนค้อม ถ้าสนใจก็ไปหาฟังได้ มัน ได้ข้อคิดมีความรู้ได้มากเลย กลับมาต่อที่มาของเพลงธรณีกรรแสง ในสมัยที่พระพุทธเจ้าเกิดเป็นพระเวสสันดรนะ แล้วพระเวสสันดรเนี่ยก็เปิดเป็นในตระกูลกษัตริย์ โหอยู่สุขสบายเลย แต่ชาตินั้นพระเวสสันดรอยากทำทาน ใครขออะไรก็ให้ตั้งสัจจะอธิษฐานไป ไม่ว่าจะของนั้นเป็นชิ้นเล็ก ชิ้นกลาง ชิ้นใหญ่ ขอชิ้นเล็กก็ไม่ว่า คราวนี้ ก็มาขอ ชิ้นใหญ่ขึ้นก็คือช้าง ช้างคู่บ้านคู่เมืองเลย พระเวสสันดรก็ยกให้ไป คราวนี้ พ่อพระเวสสันดรรู้ก็ไม่พอใจลูกชาย ก็ไล่ลูกชายไปอยู่กลางป่ากลางเขา อยู่บนดอยนั่นแหละ ก็พาหอบลูกหอบเมียไปอยู่กลางป่ากองดอย ก็ไปกับทหารคนสนิทนั่นแหละ คราวนี้พอไปอยู่กลางป่ากลางดอยแล้วใช่ไหมล่ะ พระเวสสันดรก็นั่งสมาธิ ส่วนเมียนางมัทรีก็ออกไปหาอาหารตามป่าตามเขา แล้วก็ย้อนกลับมา ที่ เช่าชูชก เช่าชูชกเนี่ยมีเมียคนนึงชื่อว่านางอมิตา แล้วนางอมิตาเนี่ยได้มายังไง ก็คือพ่อแม่ของอมิตาเนี่ยติดเงินเช่าชูชกไว้ แต่ไม่มีเงินจ่าย ก็เลยให้ลูกสาวมาเป็นภรรยา นี่จะได้หายกัน แล้วคราวนี้นางอมิตาทราบข่าวว่าพระเวสสันดรไปอยู่กลางป่ากลางเขากลางดอย ขออะไรก็ให้หมด ก็อยากให้ เช่าชูชกเนี่ยไปขอลูกสาวกับลูกชายมา ก็คือกัณหาชาลีน่ะมาปฏิบัติรับใช้ ชูชกก็รับปากตกลง คราวนี้ชูชกก็เดินทางไประหว่างทางน่ะ ก็เจอทหารพระเวสสันดรอยู่อ่ะ จะไม่ให้ใครเข้า เพราะรู้ว่ามาขออะไรอ่ะ ก็จะให้ คราวนี้พอ ชูชกก็ฉลาดเหมือนนั้นนะ ก็แอบอ้างองค์ราชสารว่าเนี่ยทางกษัตริย์เนี่ยมาให้รับตัวพระเวสสันดรกลับไป ทหารคนสนิทก็ดีใจไง ก็เลยแบบอ้าวอนุญาตให้ไป คราวนี้ชูชกก็เข้าไป กัณหาชาลีเห็นคนมาแต่ไกลแล้ว ก็รู้แน่เลยว่าต้องมาขอตัวเอง ให้จากพ่อจากแม่ ไม่รู้ทำไง แอบหลบไปอยู่ใต้สระบัว คราวนี้ชูชกก็พูดว่าพระเวสสันดรเรานะมาขอกัณหาชาลีหน่อยเถอะ พระเวสสันดรก็เรียกกัณหาชาลีเอ้ย เรียกอยู่หนึ่งครั้งก็เงียบ เรียกอยู่สองครั้งก็เงียบ พอสามครั้งก็เงียบ ครั้งที่สี่พระเวสสันดรก็ไปหามาให้ ก็รู้ว่าตามสระน้ำ ก็ให้ ชูชก จูงมือไปมัดมือแล้วก็จูงไประหว่างทางก็แบบโดนเฆี่ยนตีไปมันแบบหูเจ็บปวดใจคนที่เป็นพ่อเป็นแม่มากคราวนี้เรื่องนางมัทรียังไม่รู้ไงว่า ฝ่ายสามีบริจาคลูกตัวเองให้คนอื่นไปละ ก็จะกลับทางระหว่างกลับเนี่ย มีเสือ มันนอนขวางทางทำให้กลับไม่ได้แล้วเสือตัวเนี้ยก็เป็นพระอินทร์ที่แปลงกายมาสาเหตุที่พระอินทร์แปลงกายมาเป็นเสือถ้าพระอินทร์ไม่ทำอย่างเนี้ย ทานที่พระเวสสันดรทำปรมัตถ์ขั้นสูงสุดจะไม่สามารถทำได้เพราะคนเป็นแม่นะจะไม่ให้ลูกตัวเองไปให้ใครง่ายๆอยู่แล้ว คราวนี้เมื่อเสือไปแล้วนางมัทรีก็เดินไปถึงแล้วก็ถามพระเวสสันดรว่าอ้าวกัณหาชาลีไปไหนล่ะ พระเวสสันดรก็บอกว่าเราบริจาคให้เท้าชูชกไปแล้ว พอได้ยินคำนี้แหละจากใบไม้ที่แบบเงียบสงบเงียบกิ๊บแทบได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นตึกตึก มันก็เกิดลมพัด พอลมพัดใช่ไหมแล้วใบไม้มันเสียดสีมันก็กลายเป็นเพลงเนี้ยแชดีแดแดดีดีแด ไว้